ในลำดับต่อไปก็จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับเรื่องสไลด์ต่างๆ เราทราบก่อนหน้านี้แล้วว่าเราสามารถเพิ่มสไลด์ได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็วิธีการก็คือเรา นี่มุมมองสไลด์ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ผมจะกลับมาเป็นสไลด์ที่ 4 กลับมาเป็นด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งผมหมุนมุมมอง ปรับมุมมองเสร็จแล้วก็ ปรับโมเดลชิ้นส่วนย่อย ผมคลิกคำว่า Add Slide ผมต้องการเพิ่มอีกหนึ่งมุมมอง ผมก็จะปรับชิ้นส่วนย่อยให้ลอยออก ก็ Add Slide นะครับ พอย้อนกลับไปดูเนี่ยก็จะเห็น การเปลี่ยนแปลงเป็นลักษณะภาพเคลื่อนไหว นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถจัดการสไลด์ต่อโดยการทางด้านขวามือถ้าเราผมลูกศรตรงนี้ถ้าเราคลิกลงนะครับ ก็จะมี ฟังก์ชันที่เราทำงานเพิ่มเติมคำว่า slide title ตรงนี้ ก็จะสามารถเปลี่ยนได้พิมพ์เป็นภาษาไทย สไลด์ที่ 5 นะครับ และ slide text ตรงนี้ก็จะพิมพ์เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ พิมพ์คำว่าทดสอบ การพิมพ์ สังเกตตรงนี้ก็จะเปลี่ยน ข้อความก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็สำหรับต้องการที่จะเน้นข้อความตรงนี้ครับเป็นพิเศษอาจจะเป็นชิ้นส่วนของ ร่างท่านอาจารย์ใหญ่ที่ต้องการว่าสไลด์เนี่ยเป็นส่วนไหนก็สามารถจะใช้เทคนิคตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ย่อตรงนี้ไป ผมต้องการ สร้างมุมมองที่แตกต่างขึ้นผมใส่ลงสักหนึ่ง เปลี่ยนตรงนี้กลับเป็น move เหมือนเดิมผมคลิกไปด้านข้าง ผม add slide นะครับอันนี้ถ้าสังเกตทางด้านซ้ายมือตอนนี้ก็จะมีสไลด์ 4 สไลด์ 5 ภาษาไทยที่คือสไลด์ 6นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการจัดการสไลด์นะครับ เสร็จแล้วจะมีส่วนหนึ่งที่เราสามารถทำได้ครับ อันนี้คือในตำแหน่งที่หันไปทางด้านขวาตรงนี้จะอยู่ที่สไลด์ที่ 6 เราสามารถสลับตำแหน่งสไลด์ตรงนี้ด้วยกันได้ ผมจะย้ายตำแหน่งเพื่อความชัดเจนผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น สไลด์ ที่ 6 ก่อนครับ แล้วก็อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสไลด์ที่ 4 ตรงนี้ทีนึง ถ้าสังเกตมันก็เรียงตามลำดับนะครับสไลด์ที่ 4 5 6 สมมติว่าลำดับ การจัดวางก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างตามที่เราวางแผนแต่เราสามารถที่จะจับสไลด์สลับตำแหน่งกันได้ยกตัวอย่างเช่น ให้เอาปากกาสไลด์ลัดใช้ปุ่ม วงกลมตรงกลางด้านหน้านี้กดค้างไว้แล้วเราเลื่อนขึ้นไปด้านบน ก็จะสังเกตนะครับว่าสไลด์ที่ 6 จะเลื่อนไปอยู่ก่อนสไลด์ที่ 4 แล้ว นะครับผมสลับตำแหน่งสไลด์ที่ 4 ลงมาหลังสไลด์ที่ 5 ด้วยให้เห็นว่าเราสามารถสลับไปมาได้ เสร็จแล้วเรามาคลิกดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือนี้ตำแหน่งสไลด์ที่ 1 2 3 อย่างที่เราวางแผนไว้ แล้วก็เราสลับสไลด์ที่ 6 มาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กลายเป็นสไลด์ที่ 5 แล้วก็เป็นสไลด์ที่ 4 นะครับ ก็นี่แหละครับก็สามารถที่จะสลับตำแหน่งไปมากันได้ตลอดเพียงแค่กดค้างไว้ นะครับสลับ 4 กลับมาเหมือนเดิมแล้วเอา 6 กลับมาตอนท้ายก็สามารถทำได้นะครับเป็นการสลับตำแหน่ง